ตังโดนตัง
เอานุ่นแล้วน้ำสวยด้วยนะหมูอ่ะ มาเทดิสวยมาเท มาเทแล้วมาเทสวย นี่สวย เททางนี้ดิกล้องมันอยู่ฝั่งนี้ โอ้
นี่สามชั้นค่ะ
สามชั้น10 บาท10 บาท ดูเด็10 บาท
ผมใหญ่มากครับ
ฝ่ามือเรียบร้อยเลยเนี่ย
นี่หอมมากเลย หอม น่ากินว่ะ
ขอสักคำครับพี่ยา
เอาร้อน มาพี่เอกชอบ
ไม่เอาไม่ให้พี่ยาเลย
พี่เอกบอกว่าขอมานี่
ไม่ใช่ให้พี่ยากิน
พี่เอกชอบของร้อน
ให้พี่ยากิน
พี่เอกกินดิ
อ๋อ อืม
เอาแล้วไงล่ะ
เออพี่เอกบอกว่าขอคำหนึ่ง
จะขอคลิป
พี่เอกก็ชอบ
ฮะ
พี่ยากินสักคำหนึ่ง
มันร้อน
เป่าหน่อยเป่าหน่อย
พี่เอกจะแกล้งไง
ไม่ได้แกล้งเป่าหน่อยพี่ยา
พี่เอกอาจจะแกล้งพี่ยารู้ว่าเขาลงจากเตาแล้วบอกว่าพี่ยาขอคลิป
ใช่ อ่า
ผมอยากให้พี่ยากินแล้วแบบคลิปมันกำลังสวยครับเนี่ย
มันร้อน
เป่านิดนึงพี่ยาเป่านิดนึง
อ่ะพี่ยาเป่าให้เอกก็ได้อ่ะ
อ่ะถ้าพี่ยาร้อนอ่ะ500นะ
โอ้
พี่เอกพี่ยาร้อน500นะ พี่เอกถ้าพี่ยาปากพอง500นะ
แต่มันไม่ร้อนกำลังดี
ไม่ร้อน
อร่อย
กำลังดีกำลังดี
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ร้านเนี้ย
โอ้ควันออกปากอ่ะไม่ร้อน ควันออกปากอ่ะ
พี่ยาไม่น่าฟันออกปากนะ ถ้าผมมาใช่ฟันออกปาก ฟันเหยิน เพื่อนรับนี่กูไปไม่เป็นเลยดีนะเพื่อนช่วยรับ
อร่อยเปล่า
อร่อยไป
การันตีความอร่อยจริงหมูทอดคาโร
เฮ้ยดีอ่ะ
ใช่ดีมาก
เฮ้ยดีมากเลยร้านนี้ดีมาก
ใส่ใจมาก
มี กระดาษที่ช่วยลูกค้าด้วย เพิ่งจะเห็น
คุณหนุ่มเองบอกกินน่าอร่อย
อร่อยจริงหมูทอดร้านนี้ แล้วร้านเอาอิสลามกับร้านหมูอยู่ติดกัน
อืม
ยอด
100% นะจ๊ะ
เฮ้ย
100%
ฮาลา 100% เลยค่ะ
นี่ ไอ้นู่นก็หมูไอ้นี่ก็หมู
อันนี้หมูกรอบอีก
ซ้ายหมูทอดขวาหมูกรอบ
โอ้โห
ร่วมกันได้ครับ
เออ
กลางไก่
ก็บอก
เราอยู่กันได้เป็นพี่น้อง
100%
อ๋อ
รักกันครับรักกัน
ร้านหมูกรอบคือบอ
ตลาดพี่ยาต้องรักกันครับ
อยู่ตรงกลาง
ตลาดพี่ยาต้องรักกัน
อันนี้เดี๋ยวค่อยมาชิม
สเต็กอร่อยสเต็ก
อันนี้เดี๋ยวค่อยมาชิมนะสเต็
ปังมากค่ะ
ก
สเต็กปลา
มาเมื่อวาน
นี่ขายดีเห็นไหม
ปังมาก
นี่น้องแมวชอบกิน แมวชอบกิน
ยำเสียนั่งยิ้ม ยำหอยเดียว เชื่อไหมถ้าพี่ยายำขายได้ทั้งวัน
ผมบอกแล้วให้เอาสาวมายำไม่ใช่
วังน้อย
ถ้าให้พี่ยายำนะขายได้ทั้งวัน
มาเลยยายนั่ง
ยายวันหลังเอาลูกสาวมา
อืม เกี่ยวอะไรด้วย
พี่ยาเดินเลยครับพี่ยาเดินเลยพี่ยาเดินเลยครับ
ฮะ
เดินเลยครับ แวะหน่อยแวะหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจ
อะไรก็แวะแล้วไง
เออเขาก็ไว้แล้วไง
เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ไหมวะ แวะมาอะไร
ไปแล้ว
แวะแล้ว
โอ้โ
อ๋อไม่เห็น
ไปอยู่ไหนมา
ห
ผมว่าแล้วไม่เห็น
ส้มตำส้มตำเป็น
ตำไทยมาดูดิ เขาบอกว่าต้มตำไทยไม่ได้เลือกโว้ยตายหาแล้วก็จะไปกินหมด ฮะ
ต้มชิมต้องรู้ด้วยพี่ยาบอกไม่เอา
นี่ นี่เหรอนี่เหรอ เอามาช่วยกันชิมมาช้อนมา ต้องให้ยูทูบเบอร์ชิมพี่ยาไม่ชิม
ตุ๊กชิม
คนแรก
ตุ๊กชอบกินตำไทย
ผมไม่ชอบกินตำไทยเอาไว้แรกเขาเป็นตำไทย
ไม่ชอบครับไม่ชอบ
เอาไว้แรกเขาเป็นตำไทย
เดี๋ยว
ไม่ชอบไม่ชอบ
พี่ยาป้อนเอง
ถ้าปูปลาร้าสู้ตาย
ไง เป็นไง
รสชาติออกเค็ม ถ้ามีแบบว่าครบรส
ตั้งหลายรอบไม่เคยเจอตัวจริงเลย
มันเจอแล้วนี่ไง
<laughs>
จริงๆก็แซ่บนะ
เอามา ลอง
นี่ก็อร่อยนะ
เป็นไงเป็นไง
นี่ก็อร่อย
ได้ไหม
ได้ แต่บางคนเขาอาจจะว่ามันออกเค็มเพราะว่าเขาใช้กุ้งแห้งเยอะ
มะเขือเทศ
อร่อยนะนี่ก็อร่อยนะ
เขาอยากให้ผิวพรรณดีไง
อยากให้ผิวสวย
เห็นไหมนี่ก็อร่อยนะต้ม
ไงเป็นไง
เป็นไงรสชาติ
อร่อยนะกุ้งแห้งเยอะพี่ชอบด้วย
มาพี่เอก
ได้
อันนี้ได้น้ำนัวด้วย
นะ
พี่เอกมา เดี๋ยวพี่ยาหาของชอบพี่เอกก่อน
พริก
อะไรครับตีนนะครับ
เครื่องถึงดีเครื่องเยอะด้วย
ไม่ใช่
คนเหนือโดนแล้ว
อ๋อนึกว่าส้มตำมีตีนด้วย
โดนแล้วกู
ตีนไก่
โดน
เปรี้ยวไม่เอา
ทำไมไม่ถ่ายเลย เฮ้ยมันร้อนพี่
แกงแกงแกง
เอกขี้โกง
อะไรมันร้อนจริงๆได้นะครับได้
ไป มาดิ พี่เอกขี้โกง
เอ๋ว่าไง
เป็นไง
เอ๋ไม่ชอบกินตำไทยเหรอไงไม่ชอบ
อร่อยเปรี้ยว
อร่อย
เปรี้ยวเกินไม่ไหว
เอามา มา
กิน
ตะเวน
อร่อยแล้วดีด้วยให้กุ้งแห้งเยอะ
เดี๋ยว
ต้องออกหวานนิดมา
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตำไทยมันต้องออกหวานนิดหนึ่งครับ
40เนี่ยให้กุ้งแห้งขนาดนี้อร่อย
อย่างนี้ต้องคนบอก
อร่อยแล้ว
ระวัง
ตำไทยต้องออกหวานนิดหนึ่ง
เปรี้ยวนำ
พี่ยาต้องชัดเองนะ
ใช่
คุณไทยเหรอ
เปรี้ยวนำ
เปรี้ยวมันนำ
เดี๋ยวหนัก
แม่ค้า ขาดหวานนิดนึง
ต้องหวาน
ใช่ตำไทยต้องหวานนิดหนึ่ง
ตำไทยมันต้องหวานนำ หวานเปรี้ยวเค็ม โอเคไหม นี่ไงมันยังไม่จัดอ่ะ มันขาดหวานนิดนึง พี่ยาชอบกินแบบหวานเปรี้ยวเค็ม
หวาน หวานนำมาก่อนเพราะตำไทยต้องหวานนำ
ใช่
แล้วเขาให้กุ้งแห้งตัวใหญ่ที่ไม่มีร้านไหนเขาให้ด้วยแล้วลูกค้าก็อาจจะกินกุ้งแห้งแล้วเขาว่าเค็มอ่ะ
ยกซดเลยไหมยกซด ยกซดเลยไหม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ยกซด
กุ้งแห้งแพงด้วยเนี่ย
ยกซดเลยไหมจะได้รู้ว่ามันพอดีหรือยัง
อยู่ตรงนั้นแหละ
ระหว่างไหม
หัวเชื้อวาง
สว่างครับสว่างครับ
มาตรงนี้ ยกซดเลยนะ
ตำไทยอร่อยนะคะ
ตำไทยยกซดเลยไหม
รู้ว่ารสชาติได้แล้วด้วยนะ
หัวเชื้อ
อร่อยอร่อย
โอ้ย อร่อย
อร่อยใช่อร่อย
เฮ้ยอร่อยแล้ว
กุ้งแห้งก็ตัวใหญ่มีที่ไหนไซส์เนี้ยแล้วใครก็ให้กัน
อร่อยแล้ว
ใช่อร่อยแล้ว อร่อยอร่อย
ไปให้เลย
อร่อยอร่อยเนี่ยกุ้งแห้งได้เยอะด้วยหนูชอบ
แต่หวานอีกนิดนึงก็ดีนะแม่ค้า
ใช่ครับต้อง
เนี่ย
เพิ่มหวานนิดนึง
ติดหวานนิดนึงครับ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
เกรงใจ
มาก
แล้ว
คนดูด้วยครับพี่ยา เกรงใจคนดูด้วยเหรอบอก
อร่อยมาก จริงๆนี่ไปแล้ว
อร่อย
ไปแล้วอร่อยมาก
ใช่อร่อยมากอร่อย
มาก
อ้าวไหนเมื่อกี้พี่บอกว่า
ลูกค้าเขากิน
อ๋อ
คนที่นั่งกินตอนเนี้ย
อร่อยร้านต่อไปร้านข้าวหมูอบ
วันคอนเสิร์ตอะ ค่ะ
ลูกค้า คนไหนที่ติมาว่าร้านส้มตำไทยไม่อร่อยพี่ยาจัดการให้แล้ว
อร่อย
อร่อยแล้ว
ใช่
นะ
น่าจะถ้าส้มตำเนี่ยกินแล้วคนชอบเปรี้ยวไม่เหมือนกัน
รสชาติไม่เหมือนกันใช่รสชาติ
อร่อยแล้ว
บอกแต่
ไม่เหมือนกัน
บอกได้
และอะไร
แต่เรากินอะโอเค
วันนี้มะละกอเขาน่ากรอบแล้ว
แซ่บแล้ว ใช
สามารถบอกได้ว่าเอา
่
อร่อย
เปรี้ยวนำเอาหวานนำเอาอะไรเงี้ยบอกได้เพราะว่า
ใช่เขาต้องแบบชิมอะ
เราต้องตำอย่างกลาง เพราะต้องตำคนกินแหละ
ข้างบนไว้ตรงนี้ได้
ก็อร่อยโคตรแล้ว
อย่าไว้ตรงนี้
สีนี้สวยมากเลยนะ
ไปเห็นขึ้นข้างบนเลย ถ้าเจ๊เห็นนะโดนเลยนะ แม่นะ ไอ้นัทหายไปไหน
ห้องน้ำ
เสียงดีไหมคะ
ร้านแกงไม่ต้องถ่ายแล้วแหละ ไม่ต้องถ่ายแล้ว ร้านแกงถ่ายไม่ได้แล้วตอนนี้ตักไม่ทันแล้ว เนี่ยคนตักตายแล้ว <laughs> คนตักตาย
3 คน 300
ครับ ไทย